ไปแล้วนะ โอเคพี่หลุยพี่หลอดคะวันนี้ได้เป็นเจ้าภาพงานสวดอภิธรรมคืนที่สี่ของอ๋อมด้วย ค่ะ อยากให้เล่าถึงความรู้สึกที่มีต่ออ๋อมหน่อย
เลยก่อนเลยเจอน้อง
น่าจะเคย น้องน่าจะเคยร่วมงานมาหลาย
ก็
ครั้งแล้ว
สำหรับอ๋อมนะครับการที่น้องจากไปวันนี้ก็ มันอธิบายยังไงคือไม่เหมือนเขาไม่เหมือนผู้ร่วมงานไม่เหมือนพระเอกทั่วไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขา มาถึงร่วมงานแล้วก็กลับบ้านไม่ใช่นะจบงานแล้ว ก็เจอกันอยู่เรื่อยนะครับแล้วน้องเขาก็ทำตัวเป็นน้องเป็นนุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การที่เขาจากไปวันนี้ก็มันไม่เหมือนคนทั่วไปเหมือนพระเอกที่หายไป
ค่ะ
มันเหมือนน้องรักคนหนึ่งที่แบบอยู่ดีๆก็หายไปอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกหวงๆนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยสังเกตได้จากทุกคนที่พูดถึงเขาว่าจะมีคนรักเขาเยอะเพราะตัวตนจริงๆเขาเป็นอย่างนั้นเขาให้ใจคนแล้วก็ เหมือนน้องหายไป
แล้วพี่หลอดล่ะคะ
ของพี่หลอดนี่ทำงานกับทางอ๋อมเขาก็คือเรื่องบันไดดอกรักอะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนั้นเป็นแฝดเนี่ยก็ ทุกครั้งที่เจออ๋อมเนี่ยนะครับ ก็จะมีแต่รอยยิ้มมา
ค่ะ
อ๋อมมีรอยยิ้มอย่างเดียวเลย แล้วก็ตั้งใจทำงานเป็นน้องที่น่ารักมาก
ค่ะ ตั้งแต่ทำงานร่วมกันมา คิดว่าอะไรที่เป็นความพิเศษหรือเป็นความแบบพิเศษของพระเอกคนเนี้ย
แล้วก็รูปหล่อนะครับเรารูปหล่อมีเสน่ห์อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวตนจริงๆเขาน่ารักมากนะครับเขาทำให้ทุกคนรักได้อันนี้ไม่ได้ตั้งใจทำนะโดยบุคลิกเขาเป็นอย่างนั้น
อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาไปเจอใครทุกคนก็พูดถึงเขาก็รักเขาทุกคนนะครับวันนี้สังเกตได้เลยคนที่มาเนี่ยทุกคนก็ความรู้สึกเดียวกันนะครับ
อืม
เป็นเหมือนไม่ใช่ผู้ร่วมงานจากไปเหมือนน้องจากไป
ค่ะ
เหมือนน้องของเราจากไป เพราะฉะนั้นความรู้สึกต่อเขาก็เลยนะฮะก็หวงๆนิดนึงครับ
พออ๋อมเคยร่วมงานกับพี่หลุยมากี่เรื่องอะคะพี่
อ๋อมเล่นเรื่องแรก ไม่รู้เกิดช่อง7หรือเปล่านะไอ้
ค่ะ
สาวใช้ไฮเทค ครับก็เรตติ้งก็ใช้ได้นะครับต่อมาก็มีอุบัติเหตุ มีทวิภพ
ค่ะ
แล้วก็มา fitting รอยรักรอยบาปแล้วก็ fitting เสร็จเขาบอกป๋า ผมขอตัวนะสงสัยผมไม่ไหวอะไรเงี้ยนะฮะบอกอ้าวเป็นไรอะไรเงี้ยเขาถึงได้เล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม
เขาก็ไม่เคยมาอ่อนแออะไรให้เราเห็นนะฮะ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ป่วยก่อนจะเสีย2-3 วันเขายังบอกป๋ามาเจอผมหน่อยนะเดี๋ยวจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยบอกเฮ้ย ขออีกวันนะขอวันอาทิตย์นะ บอกไปวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ตอบอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ตอบ
ค่ะ
ที่เห็นหน้าเขาก็ยังบอกเขาเลยบอก น่าจะมาบอกก่อน <laughs> จะได้มาทันอะไรเงี้ยคือไม่เคยขาดหายไปไหนฮะน้องคนนี้
อื ม ค่ะ
ก็เจอกันตลอด โทรคุยกันไปกินข้าวด้วยกันตลอดครับ
ค่ะ
มันเป็น10 ปีแล้วนะฮะรู้จักกันมานานมาก
ในวันที่เขามาบอกเราว่าเขาไม่ไหวอะค่ะขอถอนตัว ณตอนนั้นเขาก็บอกเลยใช่ไหมคะว่าเขาไม่สบายด้วยอะไร
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าผมอาจจะเล่นได้แต่ว่าต่อไปแล้วเกิดผมเข้าโรงพยาบาลแล้วป๋าทำไงเรียกเงี้ยเขาเรียกป๋านะครับ ก็ไม่ทำไงก็มาเล่นซิอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะซีเรียสอะไรเงี้ยแต่พอบอกว่าโรคอะไรเราก็ต้องคิดถึงส่วนรวมเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนั้นละครกำลังจะเปิดแล้วมันจะต้องถ่ายทำพอฟังอาการไปแล้วมัน ก็อาจจะต้องปล่อยก่อนอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเป็นห่วงส่วนรวมนะเพราะนักแสดงหลายคนเล่น
ค่ะ อืมณตอนนั้นพี่หลุยส์ตัดสินใจยากไหมคะในการที่จะแบบเปลี่ยนตัวหรือคุยกับเขา
มัน เขาไม่ให้เราต้องตัดสินใจฮะเขามาถอนตัว
อ๋อ
เขาคงถ้าเราตัดสินใจแล้วอาจจะลำบากใจอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกป๋าผมถอนตัวก็แล้วกันอะไรเงี้ยเขาไม่ให้เราเดือดร้อนเป็นคนที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน
แสดงว่าเรื่องนี้คือเขาก็เป็นคนที่คิดถึงคนอื่นเลยไม่ต้องให้เราลำบากใจในการที่จะพูดเรื่องนี้
ใช่ครับ ถูกครับใช่ครับ ถ้าเขามาบอกโลกแล้วเขาไม่ถอนผมก็หนักใจเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เราก็ต้องคิดถึงส่วนรวมนะครับคิดถึงสถานีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาถอนตัวเองเลย บอกป๋าไม่เคยมาเจอไม่ผมมาเล่นหลายทีแล้วไม่เคยมาได้กำกับเขาเลยบอกเรื่องนี้ผมขอให้ป๋ากำกับนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็กะว่าจะเจอเขาได้ทำงานกับเขาสักที ก็แบบเหมือนเจอกันเที่ยวกันแต่ว่าไม่เคยทำงานด้วยกันแต่มาเล่นของค่ายดาราวิโอนะผู้กำกับคนอื่นกำกับ
ค่ะ แสดงว่าเขาอยากให้พี่หลุยกำกับเขาเลยเรื่องนี้
ครับเขาก็คาดกันหลายทีแล้วเขาบอกว่า
ค่ะ
มาเรื่องนี้ต้องกลับผมนะป๋า
อันนี้คือความรักของเขาที่มีต่อพี่หลุยด้วยรู้สึกแบบนั้นไหมคะว่าแบบถึงขั้นแบบ request เลยว่าปามกำกับผมนะ
ไม่รู้เขารักหรือเปล่าครับแต่เขา ไม่รู้เขารักหรือเปล่าแต่เขาก็บอกว่าต้องมาทำให้ผมสักเรื่องนะเรื่องนี้อะไรเงี้ย ยังว่าไปเลยบอกอะไรวะมาให้กำกับแล้วมาป่วยอย่างนี้ได้ไงอะไรเงี้ยก็แซวกัน
ค่ะ
กูจำไม่ได้แล้วครับเรื่องสุดท้ายทวีภพก็หลายปีแล้ว หลายปีแต่เรื่องแรกก็มาเล่นกับเรานะฮะ
ค่ะ พี่หลอด
สาวใช้ไฮเทค
อ๋อ พี่หลอดนะคะตอนที่ได้ร่วมงานกับอ๋อมมาตอนนั้นจำได้ไหมอาจจะหลายปีแล้วแหละแต่ว่าแบบเขาเป็นคนยังไงบ้าง
น่ารักครับอ๋อมเป็นคนที่ มีแต่รอยยิ้มอะครับทำงานก็ตั้งใจแล้วก็น่ารักอะครับทุกคนรักอ๋อมหมด
ค่ะ ค่ะ เพราะณตอนนี้หลายๆคนรู้สึกเหมือนกันก็คือวงการบันเทิงเนาะแบบได้เสียพระเอกน่ารักนิสัยดีฝีมือดีอีกคนนึงไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
เขาน่ารักจริงๆไม่ใช่ทุกคนจะรู้สึกตรงนี้ได้แล้วก็พวกเราก็จะจำสิ่งที่ดีๆของอ๋อม
ผลงานที่เคยทำกับดาราวิดีโอแล้วก็ดีด้าค่ะเรามีแบบคิดไหมว่าแบบอาจจะมีโปรเจกต์อะไรให้อ๋อมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะผลงานที่เขาเคยเล่นไว้กับเรา หรือว่ายังไม่ได้คิดอะไร
คือ เรื่องแบบว่าก่อนที่จะป่วยเหรอครับ
ใช่ก่อนหน้านี้ที่
ยังอะครับเพราะว่าละครช่วงนี้ก็น้อยลงอะไรเงี้ยเราก็ว่ากันทีละเรื่อง เอาเรื่องที่เหมาะครับ หน้าเขาเป็นคนหน้าแบบไทยๆโบราณโบราณหน่อยก็ ใช่ไหมฮะก็รอยรักรอยบาปอะไรที่ไทยๆถ้าอะไรที่
ต้องนึกถึงเขา
ต้องเอาดูที่เหมาะด้วยครับ
เพราะว่าหลายคนถึงขั้นมีคนแบบอยากให้รีรันละครของอ๋อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าในเป็นไปได้ไหมในอนาคต
ก็หาดูได้ในบักกะบูนะครับ ครับ เชิญดูได้ในบักกะบูนะครับ
อยากให้พูดถึงอ๋อมหน่อยค่ะว่าแบบอ่ะถ้าพูดถึงน้องคนนี้เรานึกถึงอะไร
ก็พูดได้คำเดียวก็รักและคิดถึงนะครับอย่างอื่นไม่ต้องพูดเพราะ
ค่ะ
<laughs> มันเยอะมากครับชีวิตที่อยู่ใช้ชีวิต ทั้งกลุ่มเลยมันรู้จักกันหลายคนนะครับก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันที่แบบเจอกันบ่อยมากเจอกันบ่อยมากเจอกันทั้งยามสุขยามทุกข์นะครับมีปัญหาอะไรก็แล้วเป็นคนที่ จิตใจขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยนะครับ ผมก็เพิ่งมาเห็นในโซเชียล เห็นเขาไปช่วยงาน หลายงานมากเลยนะงานแบบงานบุญงานอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ตังค์นะครับ ผมก็เคยขอให้เขาไปช่วยเขาก็มาทันทีนะครับ
ค่ะ
ไม่เคยพูดเรื่องเงินทองอะไรกันเลย มาทำตัวแบบเป็นน้อง เป็นน้องอ่ะ
อันนี้คือความน่ารักของเขาเลย
เขาอย่างนั้นเลยครับ
งานช่วยไม่ได้ตังค์ก็มา
เราไม่ได้เฉพาะเรานะครับกับทุกคนพอผมหันไปดูทุกคนแล้วโอ้ทุกคนพูด
ค่ะ
เหมือนกับที่เราพูดเลย
ค่ะ
ทุกคนรักเขาอย่างนั้น
พี่หลุยส์นะคะอยากพูดอะไรกับน้องบ้างอยากพูดอะไรกับอ๋อมบ้างณตอนนี้
ก็ เห็นเขาในลักษณะยังไงก็ต่อไปเราก็ อยู่ในความทรงจำอย่างเงี้ยตลอด ก็
ก็เศร้าๆซึมๆกันทั้งคู่ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ โอเคได้นะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายอินเสิร์ตแป๊บนึง